แล้วจ้าหัวส้มดอกหนึ่งหัวส้มหัวส้ม มีรถสีจะมากวนนะ แหม่ เฮาเว้าแน่สิมาหอมแก้มเฮาปับปับโลดตัว ว้ายพี่น้องเบิ่งเห็ดหัวส้ม ปีนี้เพิ่งได้ดอกที่สองจ้าพี่น้องเออดอกที่สามติล่ะ ดอกที่สาม <laughs> นี่จ้าพี่น้องมึงดูล่ะ แต่มันงามเนาะจ้ะเนาะอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหัวส้มทั้งยอบ่ค่อยหลายจ้ะพี่น้อง ทั้งยอบ่ค่อยมีหัวส้ม มื้อนี้เห็ดเผิ่งขาลายโอ้ปีนี้เห็ดเผิ่งขาลายก็ยังทันได้หลายจ้ะ อุ้ยหายมึงอีกค่ะพี่น้องค่ะพ่ออีก ฮัลโหลสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า เข้าป่าคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่จ้าพี่น้องเข้าป่าจ้าทางหมองเก่าสิขึ้นเขา <laughs> จ้าพ่อเฮ็ดไข่พี่น้องเฮ็ดไข่ จะได้จะได้พ่อสามดอกบ่บูจ้าดอกเท่าหลายแห้ง <laughs> เมื่อวานบ่ได้ย่างขึ้นมาทางนี้ย่างขึ้นไปทางพุ่น มาเบิ่งน้ำกันจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องเห็ดไข่สองดอกจ้าพี่น้อง เห็ดไข่หัวเขียว <laughs> เขียวกับเขียวคักเนาะ ได้พ่อสองดอกสามดอกบ่ละพี่น้องตัดขาซะก่อนเนาะ กดละบ่ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดไข่ ดอกจุ่มปูม ดอกจุมูจิมิ ใส่กระตาก่อน เบิ่งทั้งพี่จ้ะ เอาได้จักดอกบ่ทั้งนี่ พี่น้องเบิ่งโอ้ยเห็ดถ่านตัวนี้พี่น้อง เห็ดถ่านเห็ดถ่าน เห็ดถ่านคือเถ่าแต่ดอกนี่ อุ้ยเห็ดถ่าน เห็ดถ่านจ้ะพี่น้องมีหอดตัวทาก ตัดขาก่อนพี่น้องอย่าบ่ได้เอาขาเสียบเด้อนี่ อย่าเอาหนีบโอ้ยพี่น้องบ่เอาดอกน้องมันขี้ลายแห้งโพดเห็ดถ่านเป็นจังซี่ล่ะ ท่านพี่จ้ะพี่น้องเห็นแวบๆดอกบานบานดอกจ้ะเห็ดเห็ดไข่ สิได้ สิได้อีกจักดอกบ่นี่ มึงแน่ล่ะจ้ะพี่น้องบานเบิดเห็ดไข่โอ้ยรถสิอย่าดึงแม่นะ บ่ต้องหยอกกันพร้อมเด้อ บัดนี้แซ่เด้อบัดนี้ จ้ะ เห็ดไข่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งมันเฒ่า เฒ่าโพดจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง โอ้ย คือเอาบ่ได้เด้อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ <laughs> ค่าหักใหม่เนาะ ค่าหักใหม่ โอ้ย เนาะ เพิ่นก็อยากออกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ รอบแรกนี่ถือว่าเห็ดออกไข่แน่อยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่แม่ นี่ขนาดเห็ดรอบแรกเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดออกไวพร้อม อุ้ยทั้งพุ่นดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เคลียร์เบิ่งก่อนว้ายแม่นอีหลีจ้ะพี่น้องแม่นแม่นแม่น <laughs> เห็นตะเมาะอยู่ อันดินมันฟูขึ้นแม่จ้ะพี่น้อง แน่ๆรถแบ็กกี้อย่าสิไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแม่เด้ ว้ายพี่น้องเบิ่ง นี่ <laughs> กะไข่แน่ได้จ้ะขาขาวดีอยู่ ไปเบิ่งดอกนั่นจ้ะพี่น้อง ลูกสิพากันมาขุด บอกว่าบ่ต้องยุ่งฉันดอกว่า <laughs> เอ้าเห็ดมันก็อยากออกตัวล่ะพี่น้องเนี่ย โอ้ยปุดขาแม่โอ้ยคือแน่นดีแท้พี่น้อง เดี๋ยวหาอีกมีอีกบ่เนาะเดี๋ยวหาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องหลายๆท่านเพิ่นถามเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าลางคนก็บ่ฮู้จักว่าเย้าอยู่ประเทศใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่เย้าเก็บเห็ดอยู่ประเทศอันเยอรมันจ้ะพี่น้อง ประเทศเยอรมันอยู่อยู่แถบๆเอ่อรีเกนบวกจ้ะพี่น้อง จ้ะ กะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเย้าเนาะแล้วก็สอบถามมาได้เนาะจ้ะเนาะติชมได้คือกันเนาะจ้ะเย้าก็ เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนำเนาะจ้ะเนาะจ้ะพี่น้องไปต่อจ้ะ เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมากพี่น้อง เฒ่าละโอบานแล้ว เฒ่าไปบูเบิงก่อน โอ้ยพี่น้องแต่มันบานเนาะ เอาได้บ่เนาะ เอาได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีดอกเดียว ดอกน้อยๆมันไปใส่เบิด อมน้ำจักหน่อยอยู่ ขามัน นี่จ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง <laughs> ลืมกด <laughs> ลืมกดอีกแล้วโอ้ยที่เฒ่าแล้วจ้ะพี่น้อง ได้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ลืมกดจ้ะพี่น้องเก็บมาละ <laughs> ได้กลับไปกดเอาใหม่ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดถ่าน นี่จ้ะ ออกบ่ค่อยเป็นหมู่จ้ะทางเย้าเห็ดถ่าน แต่ก็พอได้กินอยู่จ้ะหนึ่งแสบมื้อเช้าได้แกงอยู่จ้ะ แกงเห็ดถ่านแกงรวมเห็ดดินละจ้ะพี่น้องมื้อเช้านี่ ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดอีหยังน้อนี่พี่น้องมันเห็ดน้ำหมากบ่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากกันละเนาะ แต่ว่าก็บ่มั่นใจก็บ่เก็บได้ละจ้ะพี่น้องยาวก็ได้ สีมันแดงคักโพดนะสีแดงแห้ง <laughs> ว่ามั่นใจก็บ่ค่อยเก็บบ่เก็บหรอกจ้ะไว้ให้ทากินซะ <laughs> ย่างต่อไปทางพุ่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หาเก็บเห็ดนำทางแบงสีละจ้ะพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่จ้ะขั้นว่ากินก็ได้พี่น้องหลายๆท่านก็ว่าโอ้ยเก็บไปยังเนาะซุมื้อซุมื้อ เอาไปไว้จังใด ย่อก็ไปอัดส่องฟีดไว้ค่ะถามว่ากินซุมื้อนะเบื่อบ่ก็เบื่ออยู่จ้ะแต่หั้นก็กินคือเก่า กินอยู่แต่มันกินบ่ทันดอก อืม เพราะว่าได้ซุมื้อนะ เห็ดไข่น้อยหรือเห็ดเผิ่งหวานก็บ่รู้จ้ะพี่น้องแต่ว่าจงไว้ซะก่อนจ้ะพี่น้องมันน้อยหน่อยเด้ จงไว้ซะก่อนนี่ล่ะจ้ะเจ้าก็หากินแตะน้ำมันข้างทางเสียจ้ะพี่น้อง มันเฒ่าถิ่มก็มี เขาเจ้าไปถอนถิ่มโยนถิ่มอยู่ มองหันมองนี่ก็มีแม่จ้ะพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าก็ปาดถิ่มน้ำก็มี นั่งหมอง จ้ะย่างต่อจ้ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยซ่อมสุมือบ่เห็นจ้ะพี่น้องมึงดู เฒ่าเลยพี่น้อง เฒ่าเพราะหยังเพราะว่าเพิ่น ลีเกิดอยู่ในมอดนี่แม่จ้ะพี่น้องนี่แม่ โอ้ยมึงดูล่ะ ดอกบักใหญ่เฒ่า <laughs> เฒ่าจนว่าเปื่อย เอ้ยมันลีอยู่ในมอดจ้ะพี่น้องแล้วกะ ซ่อมอยู่หม่องนี้มันเคยออก ก็เลยซ่อมจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นเพราะว่ามันลีในมอดเนาะ อะบ่ได้ซ้ำ <laughs> แต่เพิ่นก็ออกย้ายห้างไว้ก่อน เพิ่นออกย้ายห้างไว้ถ้าบอกเขาว่า รอบสองเด้อมันสิออกอีกขนาดจ้ะพี่น้อง นี่คือเขาเจ้าเอิ้นว่าเฮ็ดออกย้ายห้างไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ที่เอิ้นว่าเฮ็ดย้ายห้าง <laughs> จ้ะ ย่างเราเบิ่งทั้งผีมีเห็ดไข่ออกบ่โอ้ย เห็ดไข่มันนี่ก็ออกดีๆได้ละจ้ะ แต่ว่า มื้อนี้คือบ่เห็นมื้อนี่โอ้เห็นอยู่จ้ะพี่น้อง เฒ่าแล้วเบิ่งดูล่ะ เอาคือเก่าจ้ะพี่น้อง เอาคือเก่า นี่ดอกบานมันไปปน มื้อเช้าแกงแล้ว มื้อเช้าแกงล่ะสิไปปนดอกบานมันบัดนี้ เอาตายนั่นโอ้ย หลุดมือ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่านเห็ดถ่าน เห็ดถ่านจ้าดอกนี้เอาได้บ่ดอกนี่ โอ้ดอกนี้บ่เอาจ้ะ ได้ดอกเดียว ใส่กระตาใส่กระตา กางเกงเป้าแตกพี่น้อง เย่านั่นกางเกงเป้าแตกหลายโตแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย อุ้ยเงินเจ้าของ ใส่ส่ง ขนาดทรงทรงทรงยีนค่ะพี่น้องขนาดทรงยีน <laughs> กางเกงยังเป้าแตก โอ้ยเงินเจ้าของอยู่จ้ะ ไปจ้ะพี่น้องไปต่อ แตกหลายโตล่ะ ส่งกระได โอ้ย จักเก็บผ้ากระพัง เงียบจังไดล่ะบาดนี่ <laughs> เห็ดหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะคือเห็ดเพิงหวานแท้แม่นเห็ดเพิงหวานมาเนาะ โอ้ยพี่น้องเห็ดเพิงขมเห็ดเพิงขม นี่แม่นบ่นี่ เห็ดเพิงขมจ้ะพี่น้องบ่แซ่บบ่กินดอกเห็ดเพิงขมออก ออกหมองย้ายหมองไว้แล้ว มองนี้มันเป็นเห็ดเพิงหวานออกดีดีได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าท่านได้หอดย่ามมันออกเนาะ ท่านได้หอดย่ามมันออกจ้ะพี่น้องย่ามมันออกนี่อุ้ย ในป่ายุงป่าหญ้า พุ่นจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งไปเรื่อยอยู่พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็ดเพิงขม เขาแต่ว่ากินได้อยู่ไปต้มสักสองน้ำสามน้ำโอ้ยบ่ดอกเด้อจ้ะข้านต้ม <laughs> ข้านต้ม เห็ดเพิงอัน ยูค่าขมขมบ้านเฮาก็กินอยู่ แต่ว่ามันเก็บมันได้หลายนะคะมันพอมีมีหมูต้มเนาะ นี่เลยเสื้อว่าสิพอแต่เราดอกเด้อค่ะ เห็ดเพิงขม <laughs> นะข้านต้มเนาะ เข้าไปป่าน้ำกันจ้ะพี่น้องคือเขาป่านี่แหละมันสิมีบ่เห็ด เด้จ้ะพี่น้องโอ้ย ออกห่างๆจ้ะพี่น้องช่วงนี้เห็ดน่ะ อัน นายพรานเข้าเจ้า เอาแนวกินมาว่าง ก็เลยเว้าแห้งบ่ได้จ้ะพี่น้องเขาเจ้าจอดรถอยู่หนทาง <laughs> เขาเจ้าเคยว่าเย้าเทื่อนึงอะเด้จ้ะ ระวังเด้อบ่เป็นว่าดอกจ้ะเขาเจ้าบอก ระวังเด้ออัน หมูป่าหมูป่าแม่ลูกอ่อนมีสองขั้ว นะ เย้าก็ปล่อยหมาพร้อมตัวหนึ่งจ้ะ ช่วงนี้เพราะว่าเย้าเมื่อย ถือสองตัวบ่ไหวจ้ะเมื่อย นี่จ้ะพี่น้องดอกงามงามเนี่ยล่ะ ดอกยังงามอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิงเลือดจ้ะพี่น้องมีดอกหนึ่ง มีหนึ่งดอกมีหนึ่งดอก ดอกกำลังงาม เห็ดแครอทจ้ะพี่น้อง มีดอกเดียวไหมพี่น้อง อัน มื้อเช้านี่แกงแซ่บๆ แกงใส่ผักอีตูย่องใบอันข้าวโพดใส่กับใบมะอือใส่ แกงแซ่บๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดแครอทบานล่ะ นี่ทากบ่นี่ เอามันออกไป พี่น้องเย่าหมุนคักหลาย ใบในกระตามีแต่ใบใหม่ใบไหลงาใหม่งาไหล <laughs> ไปต่อจ้ะ เห็ดถ่านจ้ะพี่น้องไปหนึ่งกินกับเจียวส้มมุ้ยเนาะพูดอะ เห็ดถ่านอุ้ยดอกงาม ดอกงามอยู่จ้ะ ไปหนึ่งกับเจียวส้ม หนึ่งกินกับเจียวส้มโอ้ย นิ่ม จ้ะ เบิ่งทากกินแม่พี่น้อง โพดเนาะทากก็ได้ <laughs> กินจนสิเบิด พี่น้อง เห็ดเพิงเลือด ดอกน้อยๆจังสิก็เอาโดดหรอก ทากกินบ่ล่ะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง พี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆหนึ่งดอก นี่จ้ะ ผึ้งเลือด นี่จ้ะ สดเป็นดอกๆต้มเป็นดอกๆ นี่จ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งเลือด ผึ้งเลือด แน่ๆนั่งลงนั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงดีบ่ต้องไปอยากดูอยากเห็นน้ำแม่ดอกนะเว้ย นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือด เห็ดดอกบากยังนี่พี่น้องเอาได้บ่น้อมึงเนี่ย อุ้ยถึงแข็งอยู่เอาดีเด้อนี่เด้อโอ้มึงแน่พี่น้องเสียดายเนาะ โอ้มันบ่แข็งนะพี่น้องมันอ่อนเบิดล่ะ อีหยังนี่ผู้อยู่อยู่นี่ อุ้ยพี่น้องเสียดายได้มาออกอยู่ในป่าเนาะ ออกก็ออกอยู่ในป่า โอ้ยพี่น้องเบิ่งเสียดายเด้ เฮ็ดอันนี้แซ่บ ป่นกะแซ่บแกงกะแซ่บนึ่งกินกะแซ่บ อืมโอ้ยขาก็เอาบ่ได้ โอ้ยเสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งใหม่จ้ะ แม่นอยู่บ่นี่แม่นแม่นแม่น ดอกน้อยๆมัน โอ้ย โอ้ย จ้ะพี่น้อง ออกห้างเราจ้ะพี่น้องเฮ็ดก็ได้ เริ่มที่สิออกง่ายห้างรถสิอย่าเพิ่งไปเด้อ นั่งถาแม่ซะก่อน จ้ะ ไป เบิดล่ะ พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องเห็ดไข่ออกกลางทาง มีดอกเดียวดอกจ้ะมันออกอยู่กลางทางอ่ะพี่น้อง <laughs> เง็ดนะออกอยู่กลางทางโอ้ยนี่ได้ดอกหนึ่งดอกน้อยๆโอ้ยกางเกงเป้าแตกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> นั่งนั่นหลายก็ได้ <laughs> จิ้มเอาก้อนนะพี่น้อง ออกอยู่กลางทางมันนี่ไหม เฮ็ดก็ได้โอ้ยพวกเนี้ย โอ้ยเหลี่ยมตาเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่ได้ตัดขายากเลยจ้ะพี่น้องงามคัก <laughs> ออกอยู่กลางทาง พ่อได้เล่มอยู่จ้ะพี่น้องมันพ่อได้เล่มอยู่ <laughs> เนี่ยล่ะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ได้อยู่สามดอกจ้ะพี่น้องเนี่ย พ่อได้เล่มอยู่จ้ะ <laughs> สามดอก สองอาทิตย์แล้วคือบ่ใหญ่พี่น้องนี่แม่ สองอาทิตย์แล้วบ่ใหญ่แม่พี่น้อง ฝนคือตกอยู่โอ้ยยุงบินเข้าตาก็เป็นฮะนี่ อ้าวค่าเกเดมันยุ่งบ่ล่ะ สองอาทิตย์แล้วคือบ่ใหญ่ เอาโดดไปยังเนาะ จงแตะดอกน้อยๆไว้จังซี่ล่ะ งึดอยู่เนาะพี่น้อง เออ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 โอ้ยุงกัดหน้าผาก โอ้ย ยุงกะกัด มือน้อยหลายก็ได้พี่น้อยเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ตายเฮียไสล่ะ มือหน่อย เก็บเห็ดใส่มือได้บ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง ว่าแม่น จะได้เก็บเห็ดอัน มันปูดอกใหญ่ๆคือเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้เก็บมันปูดอกใหญ่ๆคือเพิ่นดอกจ้ะ พ่อนั่นมาเขาเจ้าก็เก็บจงไว้เขาเจ้าก็เก็บเบิด นี่ เขาเจ้าก็หูจักเนาะหมองมันเกิดก็ได้ พี่น้องป่ากะ เป็นตามีเห็ดอยู่ดอกจ้ะแต่มันกะ มูลคักจ้ะพี่น้องหมูป่ามันหลายเนาะ เฮ็ดจังใด หมูป่าหลายเขาเจ้าเลี้ยงไว้หลายคักโพด หมูป่าก็ได้ ไปต่อจ้ะพี่น้อง แล้วจ้ะพี่น้องพอแล้ว ย่างมาทางหมองหลงไปได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าขึ้นไปอีกทางหนึ่ง เฮ้ เอ้ยนี่จ้ะพี่น้องงามอยู่งามอยู่ ได้เก็บดอกไงน้ำมูอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ใส่ถุงมือล่ะ จับบ่ถือเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กระตาโลดเนาะ มือมันหน่อย นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง ได้อยู่จ้ะได้อยู่พี่พี่ทั้งพี่ โอ้ยคือจังหักจังสิ อืมสีก ว้ายพี่ ดอกใหญ่อยู่จ้ะพี่น้องดอกใหญ่ ดอกใหญ่อยู่ ทั้งพี่ทั้งพี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ หมุนก่อนจ้ะพี่น้อง อืม นี่จ้ะเด้อเด้อจ้ะเด้อ เอากระตาขึ้นมาก่อนโลดสีนั่งดูบ่ต้องไปบืนไปเด้อบ่ต้องบืนไปเด้อถึกแสเด้อ เอากระตาไปนั่นกันขำตังบ่ได้ <laughs> อ้ามันตังกระตาบ่ได้ เดี๋ยวหาขังเทิงน้ำได้จ้ะพี่น้อง ขามันมีนะ โอ้ย พี่น้องจะใส่ถุงมือบ่ถนัด <laughs> ถุงมือมันหนานะ นี่จ้า มาทางหมองหลงพี่ละจ้ะพี่น้องแต่ว่า หางเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง โอ้ยรถสี่เอ้ยนางลงเลยนะ อันสิปิ้นไปไสดอกเนี่ยฮะ ไม่ โอ้ยขาดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวต้องคอยตัดขาเนาะพี่น้องเนาะ ตัดต้องคอยมาถิ่มปลากันดอก หมุนจ้ะพี่น้อง เนี่ย ข้างในเดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องข้างใน หมุนนะนะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวหมุน นี่จ้ะ ทั้งพี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งข้างเทิงโอ้ยสองดอก หลายหลายดอกอยู่ อาสิปีนไปยังละบานเนี่ยมันปีนไปอยู่บ่บานเนี่ย ปีนไปบ่ได้ หมดหมดหมด ฮะพี่น้องได้หลายดอกอยู่จ้าเดี๋ยวย่าหาอีกก่อนเนาะ พอแล้วจ้ะพี่น้อง พอแล้วเถ่าเบิดพี่น้องเถ่ากับเอาได้คือเก่า อุ้ยขาหัก แน่พี่น้อง ทิมใส่กระตาโลด เสียบไม้บ่ได้อะหากไม้มันหลาย นี่จ้ะพี่น้อง ว้ายเยาดีใจแท้ ดีใจแท้พี่น้องเบิ่งมันเถ่า เดี๋ยวขึ้นมาเห็นดอกเถาๆนี่แหละจ้ะ ปีนขึ้นมาบัดนี้ นี่จ้ะ อุ้ย ทั้งพี่ก็มีจ้ะพี่น้อง เอาขามันก่อน <laughs> นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องเห็นทั้งพี่ละจ้ะพี่น้องเห็นเถาๆทั้งพี่ละ ก็เลย ปีนขึ้นมา นี่จ้ะพี่น้องเอาไปทั้งหญ้าทั้งนุ่งโลด <laughs> สิพ้ออีกบ่น้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ นะ ดอกใหญ่ๆ ปีนี้เพิ่งได้เก็บเห็ดดอกใหญ่นี่ละจ้ะ <laughs> เห็ด มันปู น้อยนิ่มแล้วก็มี อืม โอ้ตาย หูดอกนี่แม่คุณ ปีหน้าหูมองแล้วปีหน้านี่ มา บาดนี้ นี่โอ้ย เป็นเสื้อซะ นะพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกทีเดียวนี่ ว้ายพี่น้องเบิ่งเย้าหมาน เย้าหมานอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้หมานอยู่ เดี๋ยวหาอีกก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อปลาหกหกปุดะ จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องฮอดทางเมื่อละจ้ะพาลูกยางลงมาจากทางเขาทางโพ้น ละจ้ะพี่น้อง ก็สิ พาพี่น้องเมื่อละจ้ะ เห็ดที่ใดมื้อนี้ก็บ่เต็มกระตาจ้ะพี่น้องบ่เต็มกระตาเป็นเห็ดรวมเนาะเห็ดเผิงหวานแน่เห็ด มาโรนี่แน่เห็ดโอ้ยสารพัดเห็ดจ้ะพี่น้องมื้อนี้ สารพัดเห็ดสิบปลิงมันปูโอ้ย จ้ะ พูดละจ้ะลูกไส้กะพูดละพ่อบ่พ่อบ่อยู่พูดละจ้ะพุ่น ลูกสาวกะมัดใส่แอว นะจ้ะ จ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อยู่จ้ะหมานอยู่จ้ะพี่น้องว่าสิบ่หมานก็หมานคือเก่าล่ะจ้ะถึงบ่ได้เต็มกระตาก็ได้เนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่บ๊ายบายจ้า